ข้อแรกเลยนะ ไปร้านเขา เดี๋ยวเขาต่อนาโนให้ไม่คิดเงินสักหนึ่งเลย นะหรือจะต่อตรงนี้ก็ได้เขามีเครื่องมืออยู่ นะหรือจะเอาผมจากไอ้คนนั้นก็ได้นี่นี่นี่ไอ้นั้นมาใส่ก็ได้นะอันดับหนึ่งนะอันดับที่สองจ่ายคืน สี่พันห้าร้อย
จบกัน
จบเลยราคาที่น้องไปทำ เออ
ก็ข้อที่สองนะเพราะว่า
ไม่จะข้อที่สองยังไงคือ น้ำมันหนูอีกอะไรหนูอีกที่หนูไปแล้วคืออีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือหนูจะบอกไงดีอะ
คือ
งั้นหนูหนูฟังพี่ก่อนนะคะลูก
เออเออเออหนูก็
พี่ขออนุญาตนะคะ
อืมอืม
หนูพี่อ่ะต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นต้องจ่ายค่าเด็กต้องจ่ายค่าล่วงเวลาพี่รับผิดชอบเองหมดหนูบอกว่าหนูปิดร้านมาใช่ไหมคะ พี่ไม่ได้เปรียบเทียบธุรกิจของหนูกับธุรกิจของพี่นะแต่ว่าธุรกิจของพี่ถ้าพี่หยุดเนี่ยพี่เสียเงินอ่ะหลักหมื่นถึงหลักแสนต่อวัน นะคะพี่ก็เสียเวลาเพื่อมาดูแล support หนูพี่ก็ยินดีทำให้หนูหนูจะจองคิววันไหนพี่ยินดีทำให้พี่ยินดีรับผิดชอบแต่พี่สิ่งที่พี่อยากจะให้หนูแก้ไขแล้วก็พูดผ่านสื่อขอโทษพี่สักนิดได้ไหมคะที่หนูไปออกทุกช่องว่าหัวจะล้านแล้วทำผมมาจากร้านนี้เพราะพี่ดูข่าวเช้าเนี่ย อ่าขออนุญาตนะคะพี่หมวยเขาก็พูด
อ่า
อันแบบน่าตกใจมากเลยทำผมตั้งห้าพันหัวล้านแทบจะหมดทุกคนมีทุกช่องเลยค่ะเปิดไปดูย้อน
อันนี้เมื่อไหร่เนี่ย อันนี้พี่หมวยอ่านไหม
ย้อนย้อนดูได้นะคะ
จริงเหรอวันไหนวะหมวยรู้เรื่องเลย
แล้วก็มีเรื่องเล่าเช้าเช้านี้ก็มีนะคะรายรายรายการไทยรัฐทีวีก็ออกค่ะที่หนูไปพูด
เออเออ
อืม
บอกว่าทำกับพี่ทำร้านเนี้ยหัวจะร่วงแล้วอ่ะพี่เนี่ยหนูหัวแทบจะล้านแล้วอยากให้ขอโทษตรงนี้นะคะและสิ่งที่หนูไปโวยวายหนูไม่น่ารักค่ะลูกถ้าหนูพาทำแบบน่ารักอ่ะแบบพี่คะหนูไม่มีเงินเลยหนูมาไกลเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอทำฟรีได้ไหมโดยที่แบบบอกบอกกับพี่ตรงๆว่าไม่ใช่มาด่าโวยวายโดยที่ไม่เอาอะไรเลยสักข้อแล้วมาให้มันตรงเวลามันจะไม่มีปัญหานี้เลยค่ะ
อืม อ่า อ่าโอเค อันนี้หนูได้หรือยังคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคือการการที่เขาอยากให้คุณขอโทษไม่ได้หมายความว่าคุณขอโทษแล้วเขาจะจ่ายเงินให้คุณนะ
อ่าหนูเข้าใจหนู
ต้องอธิบายก่อนนะ
มันแยกกันคนละเรื่อง
เข้าใจอ่าหนูเข้าใจหนูเข้าใจ
แยกคนละเรื่องนะคนละเรื่องนะ
หนูเข้าใจ
เพราะว่าหนูไปโพสต์บางครั้งเนี่ยข้อมูลมันคลาดเคลื่อน
อ่าหนูเข้าใจนะคะพี่คืออ่ะหนูขอโทษเลยขอโทษก่อนเลย
อืมอืม
แต่คือหลังจากเนี้ยคือมันมีเรื่องบาดหมางกันแล้วหนูจะไม่กลับไปอีกแน่นอน
อืม
นะตอนนี้คือเคลียร์เลยหนูไม่กล้าที่จะกลับไปแล้ว
ใช่เพราะความเป็นจริงแบบ มันมีปัญหาไปแล้วจะกลับไปยังไง
พี่เงินสี่พันห้าสำหรับหนูคือเยอะนะคะพี่บอกว่าพี่ทำงาน วันละเป็นหมื่นเป็นแสน พี่ทำได้เยอะอะแต่เงินที่พี่จะชดเชยให้กับหนูอะแค่เนี้ย พี่บอกว่ามันก็มากพอที่จะมาอันนี้ให้หนูใช่ไหมคะ แต่คือว่าหนูจากใจเลยตั้งแต่แรกอยู่แล้วหนูไม่ได้อยากได้เลยไม่ได้อยากได้เรื่องเงินไม่ได้อยากมีปัญหาไม่ได้อยากให้
คือ
ไม่เป็นไร
มันเกิด
เดี๋ยวอย่างเงี้ย
เราผมว่าอย่าไปย้ำตรงนั้นแหละครับ
เดี๋ยวนะเอ่อแป้งอันนี้อันนี้พี่แบบพูดแบบเป็นกลางๆเลยนะคืออย่างนี้พี่อธิบายเปรียบเทียบให้ฟังนะ เอ่อ สมมตินะสมมตินะว่า มีคนเนี่ยไป ซื้อซื้อรถคันหนึ่งแล้วกันอ่ะนี่ที่ซื้อรถคันหนึ่งเสร็จแล้วเอามาใช้ปรากฏว่ารถมันไม่ได้คุณภาพเลยอยากได้คันใหม่สมมุติว่าเอ้ยเอาเอารถกลับไปเปลี่ยนเนี่ย เขาทางร้านเขาเปลี่ยนให้เขาคืนรถเรากลับมาหรือเอาไม่เอาละคืนเงินเขาคืนเงินกลับมาแต่ถ้าเกิดเจ้าของรถนี่จะไปเอาเงินเขากลับมาแล้วบอกไม่ได้คุณต้องจ่ายค่าน้ำมันรถให้ผมด้วยนะคุณต้องจ่ายไอ้ค่าต่างๆนะผมพี่มันก็ไม่เป็นแฟร์มันไม่เป็นธรรมเหมือนกันนะมันก็ไม่แฟร์นะ ในมุมนึงนะ
เราต้องมองว่าเจ้าของร้านถ้าเป็นความประมาทที่เขาทำอะไรพลาด
ใช่
สมมุตินะครับ
อ่า
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันก่อให้เกิดภัยนี้มา
ใช่ อ่า
แต่การที่หนูไปเรียกเต็มสูบเนี่ยพี่แก้ว่าบางครั้งมันก็เกินไป
อ่าค่ะ
แต่ว่าถ้าวันนี้ในกรณีเดียวกัน ถ้าหัวหนูเนี่ยนะมันแหว่งแบบร่วงแบบอุ้ยแบบ
อ่า
อ่า
แล้วมันเกิดจากเขาไอ้อันเนี้ยพี่จะสนับสนุนเลยเอาไปเลยเนี่ยยศละสามหมื่นเลยห้าหมื่นหกหมื่น
อ่า
โอเค
ก็ต้อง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 บอกต้องให้เลย
ต่อให้จ่ายเป็นแสนก็ต้องรับผิดชอบถูกต้อง
ถูกไหมอ่ะถ้าเกิดผมเขาร่วงไป
อ่า
ถูกต้อง
ทั้งหัวอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ต้องให้
ถูก ใช่ค่ะถูกต้อง
ค่ะ
แต่อันนี้มันไม่ใช่นี่มันเป็นแค่ไอ้ผมที่เขาต่อไปแล้วมันหลุดออกมา
อ่า ค่ะแล้วหนูก็อ่ะขอถามคำหนึ่งตกลงอันนี้คือความผิดของหนูหรือว่า อะไรคะ
ก็นี่ไงคะพี่รับผิดชอบ
เนี่ยเขารับผิดชอบไม่ไม่ต้องมองว่าใคร
ก็คือ
ไม่ต้องมาพูดว่าใครผิดสิ
ผิดแล้วแต่เขารับผิดชอบ เออ
เพราะว่า
ไม่ไม่รู้ใครผิดตอนนี้เขารับผิดชอบโดยการที่เขาจ่าย สี่พันห้าร้อย คืนให้ค่าที่หนูจ่ายไป
พี่ไม่ได้พูดเรื่องผิดไม่ผิดเลยเพียงแค่พี่น่ะจะจะดูแลให้หนูไงคะ